นี่จะประมาณ8 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เขาก็เริ่มทยอยเอางัวเก็บงัวกันขึ้นรถ บางคนก็ซื้อจะหลายอยู่ครับ โอ้ยหมองนี้เป็นบวกเลยวะไป เดี๋ยวสิลุยกับไปเบิ่ง ด้านในให้ เอาจากคลิปแล้วก็ วันมันหยุดผมก็เลยมาครับผม นี่ตลาดควายตัวนี้ ควายยังไม่ถามหรอกพี่น้องเดี๋ยวไปถามงัวกันเด้อ ไปถามบัวก่อนวัวก่อน ได้ไม่ได้ละพร <laughs> มือนี้ผมว่าบูทมากใครแน่ดิลุยอยู่นี่ นี่16,000บ่
ดึงไอ้พวกโง่สิโง่สิลบ มันดึงบ่ออก
16,000
16,000
เออ
ถูกสีดี
ป้ายเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ไป5,000
โอ้ขาย15,000เนาะ
ทุน
ขาดทุนเนาะ เอาขาดทุนก็เอาไว้นะพอเนาะเออเฮามันบ่เอาบ่บูดนะ
มันให้รอดอยู่
ให้รอดอยู่เนาะ
รอดทุน
เออเพิ่นห้อง16,000แต่เขาให้ละ15,000มันบ่ได้กำไรก็เอากลับบ้านนะพอเนาะพอมีเลขเบอร์บ่
ได้กำไรกับบ้านแล้วเนาะ
ใส่เบอร์โทรศัพท์บ่ มีเลขโทรศัพท์บ่
มี
ใส่มาให้ผม
082
082
082
ครับ
14
ครับ
98
ครับ
168
เออเอา
จากพ่อเดือ
เพิ่น ให้รอด
เพื่อให้รอดทุน
ทุนหลายบ่ไหวเนาะ
อยากได้ทุน
มันกำลังเข้าใหม่แล้วเว้ย <laughs> แสดงว่าเพิ่งลดลงรถได้นี่เนาะ เข้าสนามนี่ อู้มื้อนี้พี่น้องครับทุลักทุเลแห้งมื้อนี้
พื้นที่มาหักมาสัก
เป็นไงมื้อนี้ราคาพอฟังบ่มื้อนี้
ข้ามือนี่พอฟังอยู่
ฟังอยู่เนาะ
แม่
เขาซื้อตัวใดมื้อนี้
ฮะ
เขาซื้อร้อยใดมื้อนี้ เขาซื้อร้อยใด
เขาซื้อทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างเนาะมันเข้าหน่อยว่าไงของมันเข้าหน่อย
แม่น
ของเขาหน่อยคนก็ซื้อหลายเนอะมันง่ายง่ายๆพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ให้ ของเขาหน่อยคนซื้อหลายเด้อพี่น้อง เท่าไหร่ละพออีพอเอ้ย อีพอ ขายแล้วบ่ตอนนี้หลายไปไหนพอ
ห้อง42
42พอพันเนาะ พอพันบ่
ก็ยังเราคอยบ่ฮู้จัก
<laughs> 42เอาพี่น้อง
42,000
42เออพอพันได้อยู่เด้อพี่น้องมันสูง42ต่อกันเอา ต่อได้หลายอยู่นะพอเนาะ เดี๋ยวมึงได้เบิ่งไทยนอกบ่ล่มพี่น้องพอพัน พอพันครับผมได้อยู่ได้อยู่ดอกสูงเมตร60กว่า ถ้าขุนก็เลี้ยงเตรียมเอาต่อรองกันอยู่ฟังขุน42,000นะพอเนาะ พอมีเรียกเบอร์โทรบ่
นี่ไปโทษที
ครับ
087
ครับ
1080
ครับ
653ช่วยมันท่อง10ตัวไป
เอาไหมเอาไหม
ฮะ
ทวนไหม
087
ครับ
10
ครับ
80
ครับ
653
ครับ
ถูกต้องบ่
เอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องทวนถือถือถือ
ต่อได้
42ต่อแล้วนะพอเนาะ อ่ะ ถือเหล้าเล็กเลยวะ <laughs> ได้ยักตัวละได้ยักตัวละ
บ่ได้ครับ
มือนี้เป็นไงเขาซื้อตัวไหนมือนี้เขาซื้อตัวไหนกัน เขาซื้ออันไหนเป็นแนวไหนมือนี้ร้อยไหน
แพงดอกซื้อบ่แพง
บ่แพงเนาะ ควายก็ยังเหลือหลายอยู่เนาะ เออมือนี้มันเขาหน่อยน้ำลายเนาะประเด็นเขาหน่อยน้ำ ของเขาหน่อยได้อพี่นี่พี่น้องครับพี่ ต้นนี้สวยว่ะต้น พอพันธุ์ตัวนี้สวย ไปเอาไปเบิ่งกัน ได้ละพอเอ้ย แม่ลูกเท่าใดนี่
28,000ครับ
28บ่
ต่อได้
ต่อหนึ่งวัดมือเนาะวันนี้เนาะ โอ้ยมือนี้มันทุลักทุเลเนาะพอเนาะ
บ่
ต้นนี้แม่ลูกแม่ลูกลูกแม่28,000แม่ลูกลูกแม่28,000เอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อ28 28ไปใส่ละพอ เอาไปนี่ละจะไปใส่จุ้งไว้นี่ละ28นะพอเนาะ
แม่น
28,000เอามาอีกตัวลงมานี่พอเอ้ย เท่านี้บ่ นี่ก็แม่นี่เนาะโอ้ เออพอมาหลายตัวเดี๋ยวจะเอาเลยคลิปหนึ่งพอดีพี่น้องครับ28เด้อตัวนี้เป็นห้องว่า28ปึ๊บ28,000เบอร์โทรศัพท์ไปเอานะคุณเนาะแล้วพูดตัวนี้28,000พี่น้องแม่ลูก มาเอามาหลายตัวอยู่ ตัวใด แม่ลูกตัวนี้229เอาจะคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมาฮอด29แม่ลูกตัวนี้29เด้อครับ29
ตัวนี้ท้องนะครับ
ท้องแล้วบ่ตอนนั้น
ท้องนะครับ4 เดือนครับ
4 เดือนบอกท้องมึงได้ไหม
โอ้ยใบอยู่หุ่นใบน้ำพอ
ใบอยู่นมพอ ตัวนั้น29เนาะตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ไรไปไหนตัวนี้
33,000ครับ
33ท้อง4 เดือนแล้ว เอาแต่คลิปหนึ่งพอดีพี่น้องข้างเขานี่แหละ ไปยังล่ะ กุ๊กใหม่บ่โอ้เตรียมมารถเตรียมมางวกขึ้นรถหรอที่นี่29กับ28,000อยู่ห่างกัน ไซเบอร์ให้พี่นะครับโทรศัพท์
093
093
383
383
2906
2906 เหลืออีกตัวเลย
บ่ได้ขายวัวเลี้ยงเขาบ่หอดสวยๆนี่เลย
บ่หอด บ่หอดด้วยกันนี่
ได้วัวเลี้ยงบัด
ว่าได้สิไปได้ออก
ขายวัวเนื้อตัวเดียว
เห็นโทรมาถามว่ามันฝนเศร้าเหรอว่าแต่มาเนาะเจอมาเลยแล้ว <laughs> เหยียบมันเลย
เศร้ากระเซ้ามาคือเก่า
ออกเส้น
ของก็มาเนี่ยตื่นสามเที่ยวหมดว่าดีวะ
พนมไพร เส้นพนมไพร ลัดดิ ลัดออกมาเส้นนี้แล้วมันขี้กิ่งอีกดิ ไก่ โอ้ยตายเลยโอ้ยทุลักทุเลฝนตกมาตัวมาทางเอาบ่
ตกถือเขา
ฝนเศร้าแล้ว
ให้15,000
15,000บ่
เสียวเนี่ยเขา 16,000ก็บ่ได้
บ่
ดันใช้55 000
โอ้เอา
บ่ได้ยังบ่ได้หอดค่ารถ
มันม่านทีนี่ บ่
งูเนื้อตีงูเนื้อรถ
ตีเป็นเนื้อเนาะ
จักว่าหมูจะตีเนื้อรถ
เอา 10เท่าไรก็10เท่าไรก็
16
16
ก็ได้5,000 5,000 5,500อยู่
ครับกับลูกค้านะครับที่ขายว่าให้
ขาด 500 อยู่ดิซื้อเอาหน่อย
ในห่างนะครับรถมันจอดอยู่หน้าคอกหก
ต่อมันต่ออยู่มันต่ออยู่ ต่ออยู่เด้อบ่พ้นบ่พ้นเนี่ย
ว่าครับขึ้นรถแล้วนะครับก็ยังจะไปเก็บตังค์
สวัสดีครับ
ครับกับลูกค้าท่านใด
โทรมาถามครับว่าฝนมันเศร้าเราอะเขาเจิดมาเลยแล้วขับรถออกมาเลยแล้วมาแม่ลูกมาคนต่อไป
แม่ลูกครับ
เก็บตังค์ เดี๋ยวนี้เลยนะครับในห่างเพิ่นประสานลงมาแล้วนะครับ
39,000
รถเพิ่นจอดอยู่หน้าคอกหก
มา ที่นี่มาเบิ่งแม่ลูกเนาะ
ครับผมแม่ลูกครับผม
เหลืออยู่ที่
สวยๆเลยครับ
5 ตัวนะครับยังบ่ทันได้ไปเก็บตังค์
แสดงว่าเพิ่งเอามาได้นี่ฝนมันโนเปียกนี่
ครับผมเพิ่งเอามาครับ ฝน
สังเกต
ติดตาม
เพิ่งเจ้าตก
ง่ายตัว
ไปเบิ่งเลยนะครับในห่างเพิ่นประสานลง
มาครับช่วงฝนเต้าตก
เออ
มาแล้วนะครับ
ถ้าแม่นถือฝนมันสิมันโลกเลยคือหมู่บ้านสมปอย
อันนี้เลยวัน
เออแต่ขายได้ได้งูเลี้ยงหมู่บ้านขายได้อยู่ไหนมันถือขายถือ
นี่ก็ว่าเลี้ยงครับ
งูเลี้ยง
ครับกับลูกค้านะครับที่ขาย
39,000
39
ครับแยกกันเลยครับตัวละหมื่น
ว่า ทั้งวัวทั้งควายนะครับอักษรมอมา
9,500
ไปน้ำ
แยกขายเป็นแยกตัวละ 19,500
วัวน้ำควายนะครับไปเขาข้อ 3นะครับ
แม่ท้อง
ถ้ามันแยกตัวละ19,500เด้อ
ลูกค้าที่ขายให้ในห้างนะครับอักษรมอมา ทั้งวัวทั้งควายนะครับทุกตัว
สูงเมตร 40ทั้งสองตัว สูงเมตร 40ทั้งสองตัว
นำไปเขาคอก3นะครับในห้างเพิ่นสองคอก3นะครับ
140 ได้อยู่ครับ
เอไอเทมบูทมาเลยบ่นี่
ให้ทั้งวัวทั้งควายไป
140ได้อยู่เนาะ
เขาคอก3นะครับ
มาใส่เลขมากันเร็วใส่เบอร์มา
098
098
561
561
3465
3465
บอกไปก่อนว่าแม่ดูกช่วงคางขัวเด้อ
อ๋อสวงขวงเนาะ
ครับบอกไปก่อน
สุดทั้งขวาเพิ่นเนาะ
ครับผมบอกไปก่อน
เออตรงนี้เพิ่นมาไง
แม่นครับคือพ่อค้าจะบอกให้ฟังสุดๆเลย นั่นแหละครับ
อ๋อแม่นแม่นน้อยน้อย
ครับบอกกันบอกกัน
บอกกันไว้บ่ได้มาต้มตัวกันเนาะ
ครับแมนแมนยังไงยังไงบอก
ยังไงบัดหลังมาเฮาก็จังได้เป็นลูกค้าที่เก่าหั่นล่ะเอ้า
ครับผม
คันแบ่งตัวละ19,000เนาะ
แม่นครับแม่นตัวละ19,000
เอาเครื่องในเฮาไปในยาวพี่น้องคลิปนี้ ฝนหยุดผมก็เลยมาได้พี่น้องครับ <laughs> ฝนหยุดผมก็ เอาต้นเหนียวงามเราต้นเหนียว โอ้ มา พอพันมาวะเนี่ยวะ โอ้ง่วงกันยังไรอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็งามอยู่เด้อพี่น้องพอพันเด้อตัวนี้ รถมารถมา รถไอ้แล้วรถมา ได้ไปไหนไอ้ตอนนี้ ห้องไปได้ไปไหน
20,000 กว่าครับ
พวก
29,000
29บ่ เม็ด60ได้อยู่พี่น้องโอ้แมน59 50ไปปลายพอพันพี่น้องครับ ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อองศาเราได้อยู่ แต่ว่าเราจะจอยหน่อยนึงเด้อพี่น้องเพราะว่าโอ้ย นอกบ่ล่มแต่ว่ามันจอย29,000อ่านในหลายหน้าอ่านในหลายหน้า พอพันก็ได้นะพอเนาะ
ครับ
สูงดีตัวนี้พี่น้องครับเอาผู้ใดมองเห็นเด้อเรียบดีเรียบแข็งเรียบขาดี29เอาใส่เบอร์มาก่อนเร็ว0
080
080
72
72
66
66
392
392พอพันได้อยู่พี่น้อง29,000ต่อกันเอา
ไม่วะเนี่ย
ง่วงยังเดือดลายอยู่พี่น้องครับ ได้แล้วพอ เท่าไรล่ะตัวนี้
16,000ครับ
กระลอกหน่อยแม่ม่านที่นี่
มั่นแล้ว
วายุทองออกเลยนี่เอาพี่น้องงัวม่านเด้อ แม่ม่านหน่อย งัวไทยครับแม่ม่านนี่ใกล้เลยน้อยๆย้อนละน้อ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ขาดการว่าคือสิบ่ เกิน2 เดือนออกแท้วะแม่นบ่ งัวมัน7 เดือนนี่7 เดือนบ่ <laughs> งัวทองเลยหน่อย7 เดือนถือยัง นี่7 เดือนกว่าเท่าไหร่ละพอราคา ห้องไว้เท่าไหร่
ครับ16,000
16,000ระวังข้างหลังข้างหลัง16,000 16,000 16,000มีเบอร์โทรบ่ใส่มาเบิ่ง
084
084
313
313
6602
6602 7 เดือนกว่างัวไทยครับ พกหางบักดีพี่น้องครับ โอ้งัวยังเรือลายอยู่พี่น้องครับตอนนี้ประมาณจะ8 โมงกว่าแล้วมันก็ยังเขาก็ ไอ้ที่ว่างัวที่ว่ามันบ่ถือฝนมันสิเป็นแบบสดๆใสๆพี่น้องครับเห็นบ่ สังเกตง่ายตัวงัวเพิ่นมามื้อเช้า ถ้างัวมาแต่คืนมันสิโมนโลกๆตัว เบิ่งตัวนี้ พี่ตัวนี้แม่นเขาขายแล้วมันวะ บ่แน่ครับ เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อ เบิ่งสีนี่ก่อน ขายดีแต่ลอตเตอรี่แล้ว
ส่งคุณว่าเนี่ย
นี่งัวมาได้เสาจะเป็นอันนี้ งัวมาเมื่อเช้าสิมันบ่ถือฝนมันสิเป็นสีสดใสตัวพี่น้อง มึงถามให้เด้อ แม่บักใหญ่ตัวนี้ครับ เอาเออนี่มันเจ้าของบ่อยู่ต้นน่ะ เท่าไหร่ละอีพอตัวนี้ ได้เป็นไดพอเอ้ย แม่สาวเท่าไหร่ฮะ
28,500
28,500
เมื่อกันยุคพ่อแม่ เมื่อมันตรวจ
แสดงว่าเขาสนามมือเศร้าแม่นบ่นี่ฝนบ่ตกฝนบ่เปียกเนาะ <laughs> มันก็ง่ายตัวแต่แม่นธรรมะได้ว่ามันสิเปียกโมโลกโลกเลยเนาะ28,500แม่สาวเนาะม่านบ่ บ่ม่านบ่ งัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ28,500พกหางได้อยู่ เบิ่งรอบโตเพิ่น สูงเมตร40ไปปลายกว่า เอาหัวดุนๆพี่น้องครับ อย่าตกเด้อฝนเด้อกำลังให้ไทยจะคลิปก่อน พ่อมีเลขโทรศัพท์บ่ล่ะใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมเอาสองนี่28,500เป็นไงล่ะพ่อเอากลับบ้านบ่
ภาษีกลับบ้าน
มาให้ทายไหมจะคลิปก่อน ถึงแม่เท่าไรพอสีขาวๆนี่
ตัวนี้อยากได้7,000
17,000เนาะ
ครับตัวนี้อยากได้3,000
17,000กับ13,000 หมดนี่สองหมดนี่30,000พอดี
ครับ ครับ
30,000กับแม่นสองโตนี่ยกถือก็นี่เนาะ
ครับ
รถให้อีกเครื่องอมทั้งสองโต13,000กับ 17,000
สองตัวครับ
ลองรถ
สองตัว
ควายงัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อเอ้ย
ผมอยู่ ท่าตูม
อู้มาไกลดิสุรินทร์เนาะ
มาใกล้สุรินทร์ขอตัวมันดอก
มื้อนี้จะขายอีกโต
อะไรมันท่านได้ขายไปขายกล้วย
โอ้ควายมื้อนี้ขายควายขายดีบ่
ครับกล้วย กล้วย
ควายได้ขาย
กล้วย
สองโตนี่30,000ได้พี่น้อง17,000กับ 10,000 13,000
บอ จะเอา2,000ไป12,000ขายเลย
17,000 กับ 13,000 บางคนเพิ่นก็มาแต่เช้าสังเกตตัวแต่แม่นว่างัวมันว่า
ไปเอาลูกตัวนั้นบอกว่า ตัวนี้ไว้ละ ไป
มาแต่เช้ามันสิบ่เปียกฝนน่ะแต่งัวมาแต่คืนเนี่ยโมโลกโลกโลด13,000กับ17,000เด้อสอง ตัวนี้หมื่น ตัวนี้17,000ตัวนั้น13,000ใส่เบอร์มาพ่อโทรศัพท์
065
ครับ
2 274
ครับ
5109
5109เนาะ
ครับ
เอา ทาตุ้มเอ้ยมาจากรัตนะ เนาะ
ทาตุ้ม
ทาตุ้มอุ้ยทาตุ้มไก่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับทาตุ้มทาตุ้ม
ครับครับ